สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับปอมนะคะ และคราวที่แล้วเราได้พูดถึงเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์มันตราโทนไป และวันนี้เราก็จะมาเปิดบ้านกันว่าผลิตภัณฑ์มันตราโทนเนี่ย มีอะไรบ้างเราจะเจาะลึกเข้าไปอีก ตามเข้ามาเลยค่ะ ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ ปอมก็ได้นั่งอยู่กับพี่เล็กนะคะ เจ้าของแบรนด์มันตราโทนนะคะ และตอนนี้ปอมจะถามว่า จากครั้งที่แล้วเนี่ยที่เราออกรายการไปเรามีลูกค้าเข้ามาสอบถามมีลูกค้าเข้ามามั่งไหมคะ
ก็จะมีลูกค้าเข้ามาทางเพจ inbox เข้ามาว่าติดต่อเอ่อต้องการครีมติดต่อยังไงราคาเท่าไหร่ก็จะมีเข้ามานะคะทยอยเข้ามาหลายคนอยู่เหมือนกัน
ค่ะ เยอะไหมคะ
ก็ก็เยอะอยู่เหมือนกันนะคะ
ทางเราเนี่ยทางปอมเนี่ยได้เลือก ลูกค้าที่มีคำถามมาให้พี่เล็กตอบกันคำถามนะคะวิตามินหน้าใช้แล้วจะเห็นผลอย่างไรบ้างคะ
วิตามินหน้าก็จะช่วยให้ผิวหน้าเราเนี่ย อย่างแรกเลยนะคะที่สังเกตได้ชัดเมื่อเราทาแล้วตอนตื่นตอนเช้าใหม่เนี่ยเราล้างออกใช่ไหมคะหน้าเราจะนุ่มชุ่มชื้นมากขึ้นแล้วก็มีความกระจ่างใสแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือจะช่วยในเรื่องริ้วรอยกระฝ้าจุดด่างดำด้วยค่ะ
ค่ะ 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 ถ้าหน้ามีอาการแพ้สเตียรอยด์ใช้ได้ไหมคะหรือเพิ่งมีอาการแพ้สเตียรอยด์มันจะดีขึ้นไหมพอดีเป็นสิวสเตียรอยด์อยู่ค่ะเป็นผดแดงๆเต็มหน้าเลยอุดตันก็เยอะ
ก็อยากจะแนะนำว่าถ้าคนที่โดนแพ้สารสเตียรอยด์ขึ้นมานะคะอยากให้พักหน้าพักหน้าอย่าเพิ่งทาครีมเลยพักประมาณ
ค่ะ
หนึ่งถึงสอง สัปดาห์
ค่ะ
แล้วก็ให้ใช้ไข่ขาวทาประมาณ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์นะคะเพราะว่าตัวไข่ขาวเนี่ยจะมี ช่วยให้ล้างพิษแล้วก็ดูดซึมพิษที่เราเราโดนสารสเตียรอยด์
ก็คือไข่ขาวก็จะช่วยในระดับหนึ่งก่อน
ใช่ช่วยช่วย
แล้วก็ใช้ครีมของมันตราโทนไปก็จะช่วยเพิ่มยิ่งขึ้น
ใช่แต่อย่างแรกเลยคือต้องพักหน้าไว้ก่อนประมาณหนึ่งถึงสองสัปดาห์ค่ะ
อ๋อ ให้หน้ามันฟื้นฟูก่อนใช่ไหมคะ ครีมมันตราโทนนะคะผู้ชายใช้ได้ไหมครับลูกขุมขนกว้างหน้าแดงง่ายมีกระที่เกิดจากการกรอหน้าผมอายุสามสิบแล้วครับอยากบำรุงผิวหน้าบ้างต้องทำยังไงบ้างคะ
อยากบอกเลยว่ามันตราโทนเนี่ยสามารถใช้ได้ทุกเพศทุกวัยหรือว่าผิวเด็กที่แบบยี่สิบต้นๆสิบกว่าต้นๆก็ใช้ได้เพราะว่าครีมตัวนี้ปราศจากสารเคมีใดๆเลยแล้วก็ไม่มีสเตียรอยด์ด้วย
ค่ะ ยี่สิบต้นๆ ค่ะก็คือสกัดมาจากธรรมชาติเลย
ธรรมชาติล้วนๆแล้วก็อยากจะแนะนำว่ายิ่งคนอายุช่วงสามสิบขึ้นไปเนี่ย
ค่ะ
ยิ่งต้องควรใช้เพราะว่าผิวหน้าเราจะขาดความชุ่มชื้นแล้วตัวนี้จะเข้าไปช่วยฟื้นบำรุงอย่างเข้มข้นมากๆค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็ได้ข้อมูลกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับท่านไหนนะคะที่สนใจผลิตภัณฑ์มันตราโทนนะคะ inbox ไปได้เลยค่ะ ต้องขอบคุณพี่เล็กมากๆนะคะสำหรับข้อมูลในวันนี้พบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีค่ะ